วันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูเบส sub สิบแปด นิ้ว บี พัน ใบละ เจ็ดพัน นะครับ เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะพี่ๆน้องๆมาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ วันนี้เราก็จะประกอบไป สี่ ใบนะครับ เป็นนี้ก็ออเดอร์ด่วนลูกค้าบอกว่าด่วนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้ผมลงมือประกอบเองกับมือเลยนะครับผม <laughs> ดูส่วนดอกก็เป็นดอก sub อินซีซีรีส์สองนะครับ ตัวนี้ Voice สี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นแบรนด์บริษัทเราเองนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ แล้วก็มีแหวนอ่ารอง spider ตัวนี้อย่างดีเลยนะครับ เห็นไหมพี่ๆน้องว้าว สวยงามนะครับ สวยงาม ตัวนี้หน้าดอกสวยงามเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก่อนที่เราจะไปประกอบผมก็จะพาพี่ๆน้องมาดูด้านในตู้ก่อนนะครับ ว่าเราซับใยยังไง เราซับยังไงเสียงมันถึงได้ออกมาดีเบสถึงได้ออกมานุ่มถึงได้ออกมาลอยนะครับ ตรงนี้ผมก็ปิดไว้ตรงหูเหล็กนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอาการให้เสียงสะท้อนได้นะครับ ก็ปิดจะให้มีผลต่อเสียงได้นะครับ ตัวนี้ก็ผมทำมาอย่างดีเลยนะครับ พี่ๆน้องๆได้ไปนี่ดีแน่นอนนะครับ การเลือกสายก็อยากแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆอยากให้ใช้แบบว่าสายที่เป็นทองแดงล้วนๆนะครับ ตัวนี้จะนำเสียงมาได้ดีนะครับผมแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นสายตะกั่วย้อมทองแดงนะผมว่ามันไม่ดีนะครับ มันนำเสียงมาไม่ดีนะครับนำเสียงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าเฮ้ยใช้เสียสายตะกั่วมันก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยใช่ครับมันดังแต่มันมันนำเสียงมาไม่ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้ดอกเราทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับพี่ๆน้องนะมาถึงกันตอนนี้ผมก็จะยกดอกมาวางนะครับ การทำเบส sub นะครับพี่ๆน้องการเลือกเบส sub ก็ง่ายๆนะครับ เน้นนะครับเน้นสูตรแล้วก็เน้นไม้อัดภูเขานะครับ ถ้าเป็นไม้อัดภูเขานะครับ เสียงมันจะแน่นนะครับ เสียงมันจะแน่นมันก็จะลอยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ตู้เรากระพือได้นะครับ พี่ๆน้องก็อยากจะแนะนำตรงจุดนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าแบรนด์ไหนค่ายไหนใช้ไม้อัดภูเขาทำนะครับ ผมแนะนำหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าเอ้ยจงมาซื้อแต่ร้านผมนะอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ครับไม่จำเป็นนะครับ ขอแค่แบบว่าแต่ละร้านเขาก็จะมี signature เป็นของเขาเองนะครับ เป็นไม้อัดหรือเปล่า หรือว่าเป็นไม้เอ็มหรือว่าเป็นแล้วแต่แต่ขอให้เป็นไม้อัดนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับดอกเราก็จะเล่นได้เต็มที่นะครับสองก็ตู้เราไม่กระพือนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทนทานต่อการใช้งานแล้วก็จะทำให้บีบเสียงออกมาได้ดีนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดนะครับ ผมก็แนะนำมากเลยนะครับพี่ๆน้องๆตรงนี้อยากแนะนำนะครับ ผมไม่ว่าร้านไหนนะครับ ไม้อัดดีหมดนะครับ แต่ต้องมองดูอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ สูตรนะครับ สูตรที่เขาทำลิ้นมันเป็นยังไง มันวางมีเพจปงเพจปักอะไรไหมก็ต้องดูจุดจุดนี้ให้ดีนะครับ ผมก็นี่แหละครับ วิธีมันก็ไม่ได้ยากนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะเอาน็อตมาวางนะครับ ก็จะยิงดอกอันนั้นเองนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นหัวบล็อกอย่างดีเลยนะครับ ผมร้านผมจะใช้บล็อกนะครับ ถ้าพี่ๆน้องมีดอกเปล่าอยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะมาใส่ ตู้ที่ร้านผมได้เลยนะครับ ผมประกอบไม่ฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับ ไม่คิดตังค์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับน็อตที่ผมใช้ก็เป็นหัวบล็อกเบอร์แปดอย่างดีนะครับ ยาวนะครับ ยิงเลยนะครับ เล่นได้แล้วก็อัดเต็มๆเลยนะครับ อัดแรงๆนะครับ ไม่มีรื้อไม่มีถอนนะครับ ตัวนี้นะครับดีนะครับ เพราะว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ต่อการใช้งานนะครับ พี่ๆน้องก็ถ้าซื้อของไปสดๆร้อนๆแนะนำมากเลยนะครับ พี่ๆน้องๆผมอยากจะแนะนำมากนะครับ ให้ burn ดอกก่อนนะครับ burn ดอกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอัดนะครับ ถ้าอัดแรกๆเลยนะครับ จะทำให้ดอกมันขาดได้หรือว่าไว้ติดได้นะครับ พี่ๆน้องๆนะข้อควรระวังนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ให้ burn ดอกก่อนนะครับ เพราะว่าดอกยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ หน้ากระดาษก็ยังไม่มีความยืดหยุ่นนะครับ เราไปเล่นแรงๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวอาจจะทำให้มันขาดนะครับ นั่นแหละครับประเด็นนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะมาหยิบตะแกรงนะครับ มาเจาะรูนะครับ เพื่อจะไปใส่ใส่ตู้นะครับ ตัวนี้เราก็เป็นตะแกรงงานนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ติดก็ติดฟิลเตอร์ให้อย่างดีเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็ผมก็มาตัดนะครับส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็จะมาจิ้มจิ้มจิ้มรูนะครับ เพื่อเราไปยิงนะครับ ไม่ให้มันน็อตมันม้วนนะครับม้วนใยฟิลเตอร์เรานี่แหละครับพี่ๆน้องๆนะผมทำทุกขั้นตอนนะผมทำให้ดีงานละเอียดแน่นอนนะครับ ซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับ พี่ๆน้องนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็วางตะแกรงนะครับ ตะแกรงก็เป็นตะแกรงนอกงานนำเข้านะครับ สีเขาทำมาเนียนกริบนะครับ สวยงามนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย ตู้เปล่าพร้อมดังใบละ เจ็ดพัน นะครับ พี่ๆน้องซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะจ๊ะซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับ เบสนุ่มเบสลอยนะครับผมถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการติดสติกเกอร์นะครับเป็นแบรนด์ เอ เอส PowerTech นะครับพี่ๆน้องก็ผากไว้ด้วยนะครับผากไว้นะครับในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับ เจ้าตัว เอ เอส PowerTech นะครับไม้อัดอย่างดีนะครับไม้อัดภูเขานะครับพี่ๆน้องนะตัวนี้ขั้นตอนนี้ก็มาหยิบน็อตนะครับสว่านเพื่อจะไปยิงตะแกรงนะครับ ผมพี่ๆน้องนะทำให้มันจบๆไปเลยนะครับ ผมรับจบนะครับตัวนี้ผมรับจบคนเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มยิงสายใส่สายพลิกตู้ขึ้นมาคว่ำดอกนะครับ ตัวนี้ผมรับจบยิงตะแกรงจบแพ็คส่งลูกค้าเลยนะครับ ผมรับจบเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะการยิงก็ว้าวผมบอกว่าเลยนะครับ ยิงก็กดกดกดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจิ้มรูมาแล้วนะครับ ไม่มีติดนะครับทำให้ละเอียดมากเลยครับผม
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สี่ใบนะครับผมตัวนี้พร้อมดังนะครับ พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละเจ็ดพันนะครับ ใบละเจ็ดพันบาทนะครับ ก็สวยงามนะครับผม ไม่ต้องนะสวยงามนะครับเพื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใบละเจ็ดพันนะครับ ไม้อัดภูเขาดังดีแน่นอนนะครับ เบสกระซับนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ๆน้องดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ